ผมจะเลี้ยวไปทางพระรามสองนะครับ ดาวคะนอง วันนี้จะมารีวิวให้กับ พี่น้องท่านหนึ่งนะครับที่ขอไว้นะครับ อยากจะให้รีวิวจากพระรามสองนะ เดี๋ยวผมจะไป ยูเทิร์นนะครับ เขาอยากให้รีวิวไป วัดสแกงามให้หน่อยนะครับ มาไปยังไง คือตอนนี้ผมวิ่งมาจากบางแคนะ มาเส้นกาญจนาภิเษก ตอนนี้ก็มาเข้าถนนพระรามสอง วิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะครับ เป็นพระรามสองขาเข้านะ มุ่งหน้าไปเซ็นทรัล เซ็นทรัลพระรามสองไปบิ๊กซีพระรามสอง หรือว่าไปทางดาวคะนองนะครับ ด้านขวาเราก็จะเห็นเป็นห้างโลตัสนะครับ โลตัสพระรามสอง ฝั่งซ้ายข้างหน้านี่จะเป็นซอยพระรามสองหกสิบสองนะ เป็นอู่รถเมล์สายหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ข้างในเนี่ย ส่วนตรงนี้นะครับเป็น ด้านซ้ายเนี่ยสะพานลอยเนี่ยก็คือห้างบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีพระรามสองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับโลตัสนะ ส่วนบิ๊กซีพระรามสองอีก อันหนึ่งนะครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับห้างเซ็นทรัล ข้างหน้านู้นนะครับ ก็ขอไว้นานแล้วล่ะนะครับ ผมจะมารีวิวให้นะครับ จากถนนพระรามสองนะครับ เข้าไปวัดสแกงามนะครับ ตอนนี้ผมวิ่ง อยู่ ทางคู่ขนานนะ จะมายูเทิร์นตรง เนี้ยตรง แยกหัวกระบือนี่แหละ ตรงจุดสะพานยูเทิร์นนะ ตรงเนี้ย ภาพมันก็เวลานี้มันก็รู้สึกว่ามันจะ เริ่ม ย้อนแสงหน่อยหนึ่ง ตอนนี้ก็ขึ้นสะพาน ยูเทิร์นนะครับ ตรงเนี่ย นี่คือเส้นเทียนทะเลนะสะพานที่อยู่ด้านบนนะ ถนนบางขุนเทียนชายทะเลนะ ผมยูเทิร์นจากฝั่งขาเข้าไปฝั่งขาออกนะครับ ส่วนเซ็นทรัลบิ๊กซีก็ ไม่ต้องยูเทิร์นนะครับตรงไปก่อนข้างในตอนนี้ผมยูเทิร์นเพื่อที่จะวิ่ง วิ่งเป็นฝั่งขาออกนะครับ เนี่ยสะพานข้างหน้านี้ก็คือสะพานข้ามถนนพระรามสองนะ ไปเทียนทะเลนะครับ สมัยก่อนตรงนี้มันเป็นแยกนะแยกหัวกระบือ ตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นถนนเทียนทะเลนะ จะไปวัดสแกงามนะครับผมเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็ ยูเทิร์นตรงสะพาน ข้ามแยกหัวกระบือนะครับ หรือว่าจะไปยูเทิร์นตรงไหนก็ได้นะครับถ้าเราวิ่งเป็นฝั่งขาเข้ามา ยูเทิร์นมาเป็นเป็น พระรามสองขาออกนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะ ทางออกไปโลตัสเนี่ยเราก็ออกไปทางคู่ขนาน อาจจะออกตรงนี้ก็ได้หรือจะไปออกข้างหน้าก็ได้นะครับ มันมีทางออกสอง สองที่นะ ถ้าเราออกตรงนี้เราก็จะเข้าห้างโลตัสได้นะครับถ้าเราออกข้างหน้าเราจะเข้าไม่ได้ มันเลยไปแล้ว ตรงนี้ก็คือ การเคหะนะครับ ธนบุรี ตลาดมาวินนะตรงเนี้ย ฝั่งซ้ายเนี่ย จากตลาดมาวินก็มาที่ตลาดมารวยนะครับ นี่อยู่ติดกันเลยมาวินกับมารวย แล้วก็มาตลาดนัดเมืองสยามนะครับของเปิดท้ายโลตัส นี่คือห้างโลตัสนะครับฝั่งซ้าย เราวิ่งอยู่ทางคู่ขนานนะ แล้วก็ชิดซ้ายไปเลยนะครับ ถ้าเราตรงไปเนี่ย เราจะไปนู่นเลยไปสมุทรสาครนะครับ มหาชัยเมืองใหม่เลย ลงใต้เลยนะ แต่ถ้าเราออกซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขึ้นทางด่วนไปพระประแดงด้วยนะครับ ออกซ้ายสุดนะครับจะไปขึ้นทางด่วนไปพระประแดง ถ้าออกซ้ายเฉยๆเนี่ย จะไปบางแคครับ ทีนี้มาถึงสะพานลอยตรงนี้นะครับมีมีปั๊มเปิดใหม่ด้วยนะปั๊มปตท ก็ให้เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลยนะครับนี่ตรงศาลาเนี่ย เข้าถนนสแกงามนะครับ นะเห็นป้ายวัดสแกงามเขาเขียนติดไว้นะครับข้างหน้านู้น อ่านี่คือถนนสแกงามนะครับ อ่าผมรีวิวให้ ตามคำขอนะครับ จากถนนพระรามสอง เซ็นทรัลบิ๊กซีโลตัสนะครับ ไปวัดสแกงาม ก็มาตรงนี้เลยถนนตอนนี้วิ่งอยู่ถนนสแกงาม ก็เข้าไปอีกหน่อยนะครับ วัดจะอยู่ฝั่งขวา ถนนสแกงามนะก็จะไป ทะลุออกถนนเทียนทะเลนะครับตรงสามแยกสแกงาม ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตรงตลาดนัดสแกงามโน่นนะ นี่คือถนนสแกงามนะครับแต่ก่อนนี่เป็นถนนสองเลนเองนะวิ่งสวนกัน แถวนี้มีแรงงานพม่าเยอะแต่ก่อน เยอะจริงๆนะครับ เวลาวันหยุดเทศกาลทีนี่เขาจะมารวมตัวกันอยู่แถวๆนี้ เขาจะมีผู้นำ เขาเรียกว่าอะไรนะ จุดรวมพลของเขาอะอยู่แถวๆเนี้ย เยอะมากนะครับ ก่อนสมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดนะ ตอนนี้มันมีโควิด โควิดนี่มันทำให้ทุกอย่าง เปลี่ยนไปเลยนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ เนี่ยเราเริ่มจะเห็นหลังคาวัดสแกงามแล้วนะอยู่ฝั่งขวานะครับ ตรงหัวโค้งนี่นะครับนี่ตรงนี้ซอยยี่สิบหก ซอยยี่สิบแปดนะครับ วัดสแกงามนี่ นี่ครับชิดขวานะครับ ซอยวัดสแกงามนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลย นี่นะ ผมก็จะตรงไปนะครับ จะไป ก็ พามาดูนะครับ ถนนหลังจากออกจากวัดแล้วเราก็สามารถที่จะไปทางเดิมหรือว่ามาทางนี้ก็ได้นะครับ ก็จะไปออกพระรามสองเหมือนเดิม สำหรับถนนสแกงามนะครับ ก็รีวิวให้ดูนะครับตามคำขอขอไว้นานแล้วแหละไม่รู้ว่าคนขอ เขาเบื่อหรือยังนะครับ <laughs> วัดสแกงามนะครับก็มาไม่ยากนะครับจากโลตัสพระรามสอง สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปต่อไปนะครับ นี่ ผมก็จะเข้าเส้นทางลัดข้างหน้านี้ กลับบ้านนะครับ ผมก็อยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับนี่ เอาไว้เจอกันใหม่นะครับโอกาสหน้านะครับหรือว่าคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ